สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะเขา อิมานิมายังพันเต
ยังพันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานัง กาลากตานัง ที่คลตัง หิตายา สุขายาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกภัต พัดถึงพ่อชุมพลอ่อนนิ่ม และพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ มัตตกภัตตาหาร พร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยทาน และสิ่งที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของครอบครัว นายวิสันทานาสี นายคำตันทานาสี นายยอดสุวรรณอ่อนนิ่ม นายสั้นไส้อ่อนนิ่ม นายบุญไทยอ่อนนิ่ม พร้อมด้วยบุตรหลาน และญาติพี่น้องทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ครอบครัว นายวิสันทานาสี นายคำตันทานาสี นายยอดสุวรรณอ่อนนิ่ม นายสั้นไส้อ่อนนิ่ม นายบุญไทยอ่อนนิ่ม พร้อมด้วยบุตรหลาน และญาติพี่น้องทั้งหลาย และพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัวนายวิสันทานาสี นายคำตันทานาสี นายยอดสุวรรณอ่อนนิ่ม นายสั้นไส้อ่อนนิ่ม นายบุญไทย อ่อนนิ่ม พร้อมด้วยบุตรหลาน และญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้อุทิศบุญ อุทิศกุศล อุทิศอานิสงส์ ให้แก่พ่อชุมพล อ่อนนิ่ม ผู้ที่ลาจากโลกนี้ไปแล้ว ถ้าท่านยังตกทุกข์อยู่ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านได้รับสุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปเถิด สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ